สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงวัด ถ้ำลำไยนะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขของท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับโค้งสุดท้ายพี่น้องมืออื่นกับหวยออกนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับ โค้งสุดท้ายอีหลีอหลอนะครับ พี่น้อง ครับเฮามาไปติดตามตัวเลขแนวทางของท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับว่าสิฟันตัวใดเน้นตัวใดสิเป็นตัวเลขตัวเก้าบอนะครับ พี่น้องเฮามาไปติดตาม อ่ะกับช่องวิไลแห่งโชคน้ำกัน ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับนมัสการครับ
อ่ะ
กราบนมัสการค่ะ
อาจารย์ครับผมสายเขมรครับพี่น้อง
อ่าสาธุเจริญพรจ้ะ
นิมนต์อาจารย์เว้าตัวเลขสู่ฟังนะครับผม
อ่ะ มือมือนี่มันออกมือเนาะ
มืออื่นครับ
มือ มือสามสิบ
อืม
เอ็ด
มาเอาโค้งสุดท้ายอีหลีเอาล้อละมือนี่
มาก็ย่ำตัวเก่านั่นแหล้วก็บ่เปลี่ยนน่ะเลขเฮาก็เรียกว่าเลขตามตารางคือเก่าน่ะ
ครับ
เลขตามตารางคือเก่า
อืม เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยากให้ปูให้พระอาจารย์วงกลมให้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายว่าซั่น
เอาอย่าไปวงกลมหลายคันได้ซื้อซื้อสองเก้ากับสองห้า
อืม
ข้างล่าง นี่ไปซื้อหลายคันคันมันหลายตัวเฮาก็ตัวนั้นเป็นตัวกันเอา อ่าเฮาก็ซื้อมีสองเก้าสองห้างั้นเฮาก็ซื้อสองเก้าสองห้า นี่ แต่คันวงกลมให้ก็หลายตัวแล้วสองเก้าสองศูนย์สองห้า นี่
อืม
นี่เป็นโค้งสุดท้ายเฮาไปโลด
ครับ
นี่แหละ ข้างบนก็เก้าหกแปดหกสองศูนย์ ศูนย์อาจมาได้ทั้งหมดไปตามที่เป็นบนเป็นล่าง แต่คือในความรู้สึกในความรู้สึกก็ได้จับให้ วิ่งก็วิ่งเข้ากับศูนย์ให้เขาน่ะ
ครับ
อ่า ก็วิ่งเข้ากับศูนย์ให้เขา ข้างล่างก็สองสามสี่ห้าจะเน้นสองห้าวงกลมมาแล้วสองห้าเอาแต่ผู้มัก
ครับ
ผู้มักเขาก็ซื้อไปสองห้าสองศูนย์สองเก้า
ครับ เลขสรุปแล้วก็
อันเดิม
ล่างนี่ก็
อัน
ล่างนี่เจ็ดชุดบ่ครับพระอาจารย์
อ่าล่างเจ็ดชุดบนหาชุดที่เรา
ครับ
อ่า
อ่าที่พระอาจารย์วงกลมน่ะเป็นตัวตัวพระอาจารย์มักเด้อพี่น้องเด้อ
บน อ่า ตัววงกลมน่ะคือมัก แต่ว่าขั้นภายในอยู่ตัววงกลมนี่มักอยู่เนาะก็มักทั้งสามตัวน่ะจังค่อยวงกลมมักเบิดทุกตัวก็ซั่นมักตัวหนึ่งสองตัวอาจารย์ตัดออกแล้ว
ครับ
อาจารย์ยัน ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะ
ครับ ครับ
แต่เขามันเคยเป็นตัดตัวไหนออกตัวนั้นน่ะก็เลยบ่มีความมั่นใจก็เลยไฟเฟไปคือกันนี่
ครับ
อาจารย์ก็เลย แต่ภายในเลขตามตัวที่อาจารย์มักน่ะ เก้าสองศูนย์เก้าแปดหกนี่แหละ
ครับ
อ่า
ครับ
มาที่นี่นะ
อืม ครับ
แต่ว่าอยู่ในนี้บ่ได้ลงไปชุดนึงนี่สามตัวบ่ได้ลงแต่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่ได้ลงเห็นบ่
ครับ
เฮาก็เอาลงไปนำ สมานที่เป็นอย่างละสี่ชุดห้าชุดนั่นล่ะ
ครับ
ก็จับเอาในตารางนั่นล่ะสังเกตว่าเราสังเกตว่าในตารางน่ะคือทางที่พระอาจารย์เคยบอกแล้วแม่นบ่เลขภายในตารางเนี่ยนะภายในตารางมันบ่มานำกันแม่นบ่
ครับ
อืมตารางบ่มานำกัน เนี่ยหกกับเจ็ดนี่บ่มาเนี่ยหกกับเจ็ดนี่ตายแล้วหนึ่งตัวนี่อ่าหกตายทั้งสองแล้วบ่มานำกันดอกสองตัวเนี่ย
ครับ
อืมเจ็ดกับหนึ่งน่ะหกกับสองเนี่ยบ่มานำกันดอก
ครับ
คือในคือในตามที่สูตรเขาคำนวณมาสูตรที่ตามเขาคำนวณมามันบ่มานำกันนะสามกับสี่เนี่ยสามกับเก้าสามกับศูนย์สี่กับเก้าอ่าสี่กับศูนย์สี่กับเก้าเนี่ยมันบ่มานำกัน ตามที่สูตรคำนวณมาแต่ว่าก็ถือว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าตัวนี้เขายึดหลักไว้เพราะหยังยึดหลัก ยึดหลักภายในช่องสี่เหลี่ยมนี่มันติดล่างมันบ่อ่าติดบนติดล่างแหละแต่มันมานำกันควบเบิดนี่ก็ล่างมันบ่นี่ติดล่างนี่ก็ล่างมันบ่ตัวหลักมันมันบ่มาอ่านี่ก็ล่างมันบ่หลักมันล่างเด้
ครับ
อ่ามีมาโพอยู่นี่สามแปดสี่เก้าติดบน มานี่ปุ๊บกับห้าแปดล่างมันบ่หลักมันน่ะหนึ่งเก้าก็บนมันบ่หลักมันมากอะเก้าแปดเก้าสามสี่เห็นบ่แปดเก้าสามสี่อ่าข้างบนก็ออกสี่สองเห็นบ่ข้างล่างก็เก้าศูนย์แน่เห็นบ่คืออาจารย์จับอยู่เลขไพ่เลขในสี่ตัวนั้นคือจิเน้นไปทางล่างนะ
อืมครับ
เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ห้าเห็นบ่
ครับ
เลขเขาจับได้กับศูนย์หกเนี่ยมันมาศูนย์หก
ครับ
หกเจ็ดหนึ่งสองอาจารย์มั่นใจล่างอาจารย์ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างแหละแต่ว่ามันความมั่นใจภายในแปดงวดมันมาล่างสูงวดนะว่าไง
อ๋อ ก็คือว่า
คือมันบ่หลุด
จ้ามันบ่หลุดล่าง
มาล่างหลายกว่า
เออมาล่างเยอะกว่า
ค่ะ
นะแต่คือเฮาที่จับอยู่นี่ก็ได้เอาแต่ผู้ที่จับแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้าเฮาจับใส่กันก็ได้ แต่ว่าไม่ตัวอาจารย์บ่อยากเอาดอก
ค่ะ
อาจารย์ว่าคันมันคันมันหลุดก็คันมันล็อกนี่หลุด มันขาดเบิดอยู่ดีเนี่ยมันบ่มี คือบอกว่าง่ายขึ้นเน้นเนี่ย
อืม
เลขหลักเนี่ยจักสิหลักสิบคือหลักหน่วยล่ะ
ค่ะ
อ่าขั้นกำหนดไว้ให้นี่ห้ากับห้ากับหกมาได้ห้ากับหกมาได้หน่วยกับบนหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดเนี่ยมาได้หลักสิบกับหลักหน่วยหนึ่งกับสองมาได้แค่หลักสิบกับหลักหน่วยเดี๋ยวสามกับสี่มาได้แค่หลักสิบหลักหน่วยเก้ากับศูนย์มาได้แค่หลักสิบกับหลักหน่วยนี่เห็นนะ
จ้ะ
สรุปแล้วเขาก็คือเน้นไปทางล่างแต่เขาก็ซื้อล่างกันบน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็พิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี เฮาพอออกไม่ออกเฮาอ่ะเฮาก็สังเกตเบิ่งว่ามันเป็นล่างมันมาแต่ล่างตลอดเฮาก็แคปกล้องให้เพิ่นเบิ่งก็ครับเนี่ยสองสองสามขีดแปดมันบ่มันก็ติดสามศูนย์ล่างมันบ่เนี่ย
ค่ะ
สามศูนย์ล่างศูนย์ห้าหก หนึ่งมันบ่มันก็ติดห้าเจ็ดล่างเด้
ค่ะ
เจ็ดแปดสองสามมันก็ติดเจ็ดศูนย์เจ็ดล่างสินะ
ค่ะ
เฮาสังเกตเบิ่งว่ามันมาล่าง เจ็ดแปดสองสามก็ติดศูนย์สามล่างหกเจ็ดบนเด้ สามแปดสี่ห้าเอ้ยสามแปดสี่เก้ามีเทียนนี่เห็นบ่แล่นขึ้นบนสิบแปดตัวเดียวน่ะหนึ่งครั้งเนี่ย อืมภายในมันมามากันบ่ ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งห้า หกเนี่ย นะห้าแปดล่างหนึ่งเก้าบน สี่สองล่าง เก้า ศูนย์เก้าบนเนี่ยนะ
ค่ะ
คือในความมั่นใจคือเราไปเล่นเอาทางล่าง เลขชุดอยู่ในที่จับให้นะ
ก็คือว่าเป็นชุดเก่าเนาะค่ะเนาะบ่มีเพิ่มเติมแม่นบ่ค่ะ
บ่มีเพิ่มเติมบ่มีเพิ่มเติมแล้วก็บ่ได้เอาตัวใดไปเพิ่มมัน
ค่ะ
คือเราเล่นเลขอยู่ในล็อกตารางที่มันบ่หลุด
ค่ะ
อืม แต่ว่ามันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่เราคือก็คือ คันเราเจาะจงไปหม้องเดียวได้ก็บ่แม่นแต่ว่าก็นี่คือคือฟังดีๆคือคือในความรู้สึก
ค่ะ
ของพระอาจารย์มันไปล่างหลายกว่าบนแต่ว่าภายในแปดงวดมันมันมันก็ติดล่างมันมา อ่า สูตรข้างบนนี่ก็สูตรข้างบนนี่สี่ตัวนี่สี่ตัวไม่มาด้วยกันนี่คือเลขหลักในตารางกับบ่มานำกันอีกบัดนี้เห็นบ่
ค่ะ
อ่า ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดออกศูนย์แปดกับสามศูนย์เก้าศูนย์ห้าหกออกเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดมันบ่เนี่ยมันติดมา แปดเก้าสี่ห้าออกศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเห็นบ่ มันติดตัวหนึ่งหกเจ็ดสองสามออกติดศูนย์สามกับหกเจ็ดเนี่ยเห็นบ่มันบ่มานำกันมันมันสิหาเคลื่อนใส่ตัวใหม่เรื่อย แปดเก้าสี่ห้าแปดเก้าสี่ห้าออกสิบแปด
เอาค่ะ สรุปก็ว่าตัวเลขเฮานี่ก็คือ
อ่า นั่งชุดเก่า
ชุดเก่านะคะเนาะบ่มีเพิ่มเติมนะคะสำหรับ
อ่าชุด อ่านั่งชุดเก่า
ค่ะ เป็นเลขซองห้าหมื่นนะคะ บทสรุปแล้วเนาะพี่น้องของอา
อ่า อ่า
ของพระอาจารย์สายเขมรนะคะเนาะ
แต่ว่านี่เน้นตัวนี้
ครับ
เน้นตัวใดคะพิเศษ
สองตัวนี้เลยนะ
เก้าแปดหก เก้าสองศูนย์
เก้าไป อ่า
เน้นนักพิเศษ
คันคันภายในสามตัว
ค่ะ อ๋อภายในชุดสามตัว
ภายใน อ่าภายในสองตัวเน้นสองเน้นสองคู่แต่ว่าภายในชุดสองตัวเน้นสามคู่
ค่ะ ก็คือมีเก้าหก แปดหก สองศูนย์เป็นเลขบนนะคะ
อ่า อ่า
เลขล่างก็คือ สองห้า สองศูนย์ สองเก้า นะคะสำหรับเลขล่างนะคะเนาะ
อ่า เน้นให้เพิ่นนำทุกไป
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเอฟ
อืม
ซี อ่าตัวเลขแนวทางชัดเจนบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะชัดเจนนะคะเนาะ
นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
น่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ท่านพระอาจารย์สายเขมรเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะ
อ่า
ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ
อืม
ครับ
ตามหลักแล้วเราก็อย่าถิ่มในนี่เด้อ เอฟ ซี มินเฮาพวกไม่บอกกันนะ
ค่ะ
คืออาจารย์นี่ยังยืนยันตัวเก่าหกเจ็ดหนึ่งสองเอาไปเป็นเลขหลักข้างล่างหรือข้างบนก็ได้แต่ความรู้สึกของอาจารย์ว่ามักข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
สถิติมันเคยมาล่าง แล้วเราก็จะไปซื้อใส่กันคือผู้ที่ซื้อก็ซื้อ หกเจ็ดก็ซื้อ อ่ะท้ายนี้ก็ให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเอฟซีทั้งช่องอ่าแต่ละช่องที่มาก็อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนำอ่า
สาธุ
ให้แต่ละช่องให้เป็นสายบุญให้พระอาจารย์นำได้มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลง
ค่ะ
อ่า
ครับ
อ่าก็ขอให้พากันร่ำรวยร่ำรวยอ่า
กับเบอร์โทรท่านพระอาจารย์เด้อค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะเนาะผู้ใด
เออนี่ล่ะ อ่า
นะคะ อยากร่วมสร้างนะคะ
อ่า
ศาลากับพระอาจารย์นะคะเนาะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อืม
ของพระอาจารย์ขึ้นให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ
อ่าคันเว้าเรื่องหลายมันก็หลายอย่างเราก็บ่ได้เจาะจงมันดอกหยังก็เลย
ค่ะ
ขอให้พากันร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเป็นเศรษฐีตลอดกาลเด้อจ้าอ่า
ครับ
สาธุ
เจริญพร
สาธ
ค่ะ
สาธุสาธ
ุสาธุุ
ครับ